สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ What I Learned กับผมทอม JakkritTomTom นะครับ รายการที่จะมาเล่าสู่กันฟังครับว่าในแต่ละวันเนี่ยผมไปเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ หมายถึงว่าเจอความรู้อะไรใหม่ๆบ้าง หรือว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนนะครับก็น่าจะมีเหมือนกันแหละครับ ทุกวันเนี่ยมันคือการเรียนรู้นะครับ เราจะได้เรียนรู้ เราจะได้รับรู้เรื่องราวใหม่ๆอยู่ตลอดเลยนะครับ เอาจริงอย่างวันนี้เนี่ยนะครับ โอ้โหผมก็ไปมาหลายที่เหมือนกันนะเนี่ยไปแบบไม่ได้แคร์สถานการณ์โควิด -19 เลยแต่ว่าก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็เจอหลายอย่างมากนะครับคือตอนเช้านี่ก็ไปคุยงานกับน้องกิตนะครับนักร้องนำวง Three Man Down เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวเล่นนั่นนี่นู่นต่อนะครับแล้วก็ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่า อยากจะเอามาเล่าต่อกันจังเลยนะครับก็คือ เรื่องราวบันทึกของพี่ที่เป็นนักแสดงท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่ Kenneth นะครับพี่ Kenneth เนี่ยนะครับเป็นนักแสดงอิสระครับแสดงละครเวทีในไทยก็หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น production เล็ก production ใหญ่นะครับแล้วก็มีผลงานละครผลงานซีรีส์นะครับแล้วก็ภาพยนตร์หรือซีรีส์ของต่างประเทศนะครับพี่ Kenneth เนี่ยก็ไปร่วมแสดงหลายเรื่องเหมือนกันนะครับเชื่อว่าถ้าทุกท่านนะครับเห็นหน้าค่าตาพี่ Kenneth เนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างเลยครับเพราะว่าพี่ Kenneth ก็มีผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งที่พูดไปแล้วนะครับรวมถึงงานโฆษณาต่างๆด้วยนะครับอย่างผลงานล่าสุดนะครับที่พี่ Kenneth ร่วมแสดงแล้วก็เพิ่งออกอากาศไปนะครับที่อังกฤษน่าจะใช่นะครับคิดว่าน่าจะอังกฤษนะครับหรือสักประเทศแถบยุโรปเนี่ยนะฮะคือพี่ Kenneth ครับก็เป็นนักแสดงอิสระนะที่ไปร่วมแสดงเรื่องนี้นะครับในบทของคนขับรถ ความน่าสนใจของพี่ Kenneth นะครับก็คือว่าอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าผมเนี่ยชอบตามอ่าน Facebook ของพี่ Kenneth มากเพราะว่าพี่ Kenneth เนี่ยจะเล่าเบื้องหลังต่างๆของแต่ละบทที่รับเล่นนะครับทั้งเรื่องการเตรียมตัวไป cast หรือว่าระหว่างรอประกาศว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเหมือนกับว่าพี่ Kenneth นะครับเป็นคนที่เตรียมความพร้อมตลอดเวลาหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสมาปั๊บต้องพร้อมนะครับจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเลยถ้าโอกาสเข้ามาหลายๆครั้งนะครับทุกคนลองนึกดูว่าเวลามีโอกาสเข้ามาหาเราแล้วเราเองอ่ะที่แบบไม่พร้อมจะรับโอกาสนั้นอ่ะอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือความสามารถหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ก็ทำให้เราอาจจะพลาดโอกาสนั้นได้อย่างล่าสุดเลยนะครับพี่ Kenneth ก็ได้ตั้ง status ใน Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็เปิดแชร์เป็นสาธารณะไปนะครับใช้หัวเรื่องว่าบันทึกจากคนขับรถ ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับพี่ Kenneth เนี่ยรับบทเป็นคนขับรถนะครับ พี่ Kenneth บอกว่าทุกครั้งที่ไป cast งานเนี่ยนะครับก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่เลยเพราะว่าพี่ Kenneth เองก็ไปด้วยความหวังนะครับหมายถึงว่าหวังที่จะได้งานแต่ในขณะเดียวกันครับก็พยายามที่จะไม่คาดหวังเพราะว่า การไม่คาดหวังเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นกลไกในการปกป้องตัวเองจากความผิดหวังด้วยหลายๆครั้งนะครับเชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกันครับเราผิดหวังเพราะว่าเราคาดหวังนะครับซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับแหละนะครับว่าบางครั้งเนี่ยถึงแม้เราจะไม่คาดหวังแต่เมื่อผิดหวังมามันก็ผิดหวังอยู่ดีนะครับอ่ะกลับมาที่พี่ Kenneth ต่อนะครับพี่ Kenneth บอกว่างานนี้ก็เหมือนกันครับตอนที่พี่ Kenneth ไป cast เนี่ยนะครับพี่ Kenneth บอกว่าเปี่ยมด้วยความหวังหวังที่จะได้งานหวังที่จะร่วมงานกับชาวต่างชาติอีกครั้งเพราะว่านอกจากจะได้สร้าง portfolio ให้ตัวเองแล้วเนี่ยยังได้ประสบการณ์ในบรรยากาศของการทำงานกับชาวต่างชาติด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนที่ไป cast เรื่องนี้นะครับวันเวลาที่จะประกาศผล cast เนี่ยก็คือไม่แน่นอนไงกำหนดอะไรไม่ได้เลยสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือต้องรอลุ้นเท่านั้นครับลุ้นว่าจะได้งานนี้หรือเปล่าแล้วสมมุติว่าถ้าได้งานนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องลุ้นว่าเฮ้ยวันที่ถ่ายทำเนี่ยมันต้องไม่ตรงกับงานอื่นด้วยอันนี้ผมขอแอบเล่านิดนึงครับว่าการเป็นนักแสดงอิสระหรือว่าการทำงานฟรีแลนซ์ในลักษณะนี้ที่ เวลาเราได้งานแล้วกำหนดวันชัดเจนแน่นอนว่าต้องทำงานวันไหนเวลาไหนเนี่ยนะครับปัญหาหนักอกหนักใจอย่างหนึ่งก็คือว่า เรากลัวงานจะมาชนกันนะเก็ตป่ะคือวันเดือนหนึ่งนะครับมีประมาณ30วันแต่บ่อยครั้งมากเลยที่งานติดต่อเข้ามาชนกันแล้วมันไม่สามารถจะเลื่อนได้เลยซึ่งมันเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดมากนะครับคือแบบ บางเดือนเนี่ยงานก็ไม่ได้จะเยอะอยู่ละดันมาชนกันอีกนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะจัดการยังไงบางคนอาจจะเลือกให้ priority นะครับให้ความสำคัญที่งานแรกก่อนที่เข้ามา confirm ก่อนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนไปนะครับอ่ะกลับมาที่พี่ Kenneth นะครับพี่ Kenneth บอกว่า ช่วงนั้นนะครับหมายถึงช่วงที่ลุ้นว่าจะได้งานนี้หรือเปล่านะครับเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับที่แสดงละครเพลงเรื่องหลายชีวิตที่คณะอักษรศาสตร์จุฬานะครับก็ได้แต่ลุ้นว่าวันนัดหมายต่างๆเนี่ยจะไม่ตรงกันนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่า The Serpent นะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าอีกแล้วอะ SERPENT นะครับ Serpent นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริงในยุค 70 นะครับเพราะฉะนั้นรถที่เขานำมาใช้ประกอบฉากในเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นรถโบราณเป็นเกียร์กระปุกนะครับ อย่างตรงนี้นะครับพี่ Kenneth ก็เล่าว่าบทที่ไป cast นะครับคือบทคนขับรถนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์พีเรียดไงนะครับเก่าไงย้อนยุคไงรถเนี่ยเป็นรถโบราณเกียร์กระปุกนะครับซึ่งพี่ Kenneth ก็บอกว่าณตอนนั้นนะครับพี่ Kenneth เนี่ยขับรถเป็นแต่แบบเกียร์ออโต้นี่นะครับซึ่งตอนรอบแรกที่ไป cast แล้วก็รอบ2ที่ไป cast กับผู้กำกับก็คือคุณทอมแชงคลันเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยขับเกียร์กระปุกไม่เป็นเลยนะครับดูนะครับพี่ Kenneth เนี่ยไป cast บทคนขับรถซึ่งรถที่ขับเนี่ยนะครับต้องเป็นรถเกียร์กระปุกแต่ตอนไป cast เนี่ยขับเป็นแต่เกียร์ออโต้ไงซึ่งเกียร์ออโต้กับเกียร์กระปุกเนี่ยมันก็คนละอย่างกันนะครับสิ่งที่พี่ Kenneth เนี่ยพะวงมากที่สุดก็คือ การขับรถด้วยเกียร์กระปุก เพราะว่าพี่ Kenneth บอกว่าห่างหายจากการขับรถไปนานมาก เกียร์ออโต้เองถึงแม้จะขับเป็นแต่ก็ไม่ได้ขับมานานมากแล้ว ตอนนั้นที่ยังไม่ได้ประกาศผลการคัดเลือกเนี่ยนะครับพี่ Kenneth เองก็ยังไม่รู้ครับว่าจะได้งานหรือเปล่า รายได้ก็มีจำกัดนะครับ ถ้าจะเอาเงินที่มีเนี่ยไปลงเรียนขับรถก็แอบนึกในใจว่า เอ้า ถ้าไม่ได้งานน่ะเราจะเสียเปล่าหรือเปล่า ทั้งเสียเวลาทั้งเสียเงิน เพราะว่าในชีวิตประจำวันของพี่ Kenneth เองก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องขับรถ ถ้าจะต้องขับจริงๆเนี่ยรถส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรถเกียร์ออโต้กันหมดแล้ว อ่ะแต่อย่างที่บอกไปครับว่าพี่ Kenneth เป็นหนึ่งในไอดอลของคนที่ ไม่รอเฉยๆอ่ะคือเหมือนกับว่าไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือถ้าโอกาสเข้ามา ระหว่างที่รอผลครับ นี่ระหว่างรอผลพี่ Kenneth ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ระหว่างรอแล้วค่อยไปเรียนคือเหมือนกับว่าถ้าผลออกมาว่าได้แล้วค่อยไปเรียนเนี่ยมันอาจจะไม่ทันไงและพี่ Kenneth มองว่ามันคือความรับผิดชอบอย่างใหญ่หลวงในฐานะคนขับรถที่เราต้องขับรถให้เจ้านาย ซึ่งบทเจ้านายเนี่ยครับแสดงโดยนักแสดงชาวต่างชาตินั่งนี่นะครับพี่ Kenneth มองว่าอันนี้เนี่ยมันคือมันพี่ตอนเนี้ยถึงแม้ว่างานยังไม่ confirm นะแต่พี่ Kenneth มองไปเห็นว่าตัวเองเนี่ยคือคนขับรถแล้วอะถ้าตัวเองขับรถไม่ได้อะเฮ้ยมันก็ไม่ได้ดิคือเราอยากจะรับบทเป็นคนขับรถเรื่องนี้เราต้องขับรถได้พี่ Kenneth บอกว่าอารมณ์ประมาณว่า this is my only one chance in life I can't screw this up นี่คือนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวนะที่จะได้เป็นคนขับรถในเรื่องนี้นะครับดังนั้นต้องพร้อมพี่ Kenneth บอกว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องไปฝึกฝนทักษะเพิ่มเติมรอไว้เลยเพื่อที่ว่าตัวเราเองจะได้พร้อมถูกใช้งานเห็นไหมครับอันนี้คือแนวคิดของคนที่จะประสบความสำเร็จนะผมมองว่าอย่างนั้นนะคือเหมือนว่าต้องพร้อมจริงๆอ่ะอย่างอันเนี้ยคือเขาตั้งใจว่าจะไปเป็นคนขับรถอ่ะแล้วถ้าขับรถไม่ได้สมมุติถ้าได้งานมาเอ้าขับรถไม่ work ทำไงอ่ะนะพี่ Kenneth ก็เลยตัดสินใจเลยนะครับนี่คือจังหวะนั้นนะครับที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเรียนนะครับเป็นจังหวะเดียวกับที่ casting นะครับคนที่ทำหน้าที่คัดเลือกนักแสดงนะครับโทรมาบอกว่าให้ไปฝึกขับรถด่วนเลย พอดีพอดีเลยพี่ Kenneth บอกว่าพอดีกับพอดีพอดีมากๆนะครับชนิดที่ว่านัดวันเรียนพรุ่งนี้ไว้แล้ววันนี้ casting โทรมาอย่างนั้นนะครับคือแบบเฮ้ยคือเนี่ย มันแบบ มันเป็นเรื่องที่จะว่าบังเอิญก็บังเอิญแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะอย่างหนึ่งก็ คือถึงแม้ casting จะไม่ได้โทรมาบอกอะแต่พี่ Kenneth ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปเรียนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นคนขับรถในเรื่องนี้นะครับพี่ Kenneth บอกอีกครับว่าแต่สิ่งที่ท้าทายนะครับไม่ได้อยู่แค่นั้นนะเพราะว่า รถที่ต้องขับเนี่ยไม่ใช่แค่ความเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์กระปุกนะครับเพราะความยากขั้นกว่านะครับเป็น comparative ก็คือว่านอกจากมันจะเป็นเกียร์กระปุกแล้วเนี่ยมันยังเป็นเกียร์กระปุกแบบพิเศษครับคือไม่ใช่เกียร์กระปุกธรรมดาที่อยู่ตรงกลางที่รถที่ต่ำลงมาด้านซ้ายของคนขับแต่มันเป็นรถที่เกียร์เนี่ยติดอยู่ตรงด้านข้างพวงมาลัยโอ้โห up level ความยากไปอีกนะครับเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยจะคุ้นเคยนะเพราะว่าเก่ามากพี่ Kenneth เล่าให้ฟังครับว่าวันที่ไปหัดขับรถวันแรกเนี่ยยังงงๆกับการควบคุมเกียร์พอเสร็จจากการหัดเนี่ยนะครับก็กลับมาค้นหาข้อมูลต่อจากอินเทอร์เน็ตสังเกตดูนะครับไม่ใช่แค่ไปเรียนสดๆนะครับยังหาข้อมูลเพิ่มจากอินเทอร์เน็ตดูคลิปใน YouTube ซึ่งพี่ Kenneth บอกว่ามันช่วยได้เยอะเลยเนื่องจากว่ารถคันนี้ที่ต้องขับเนี่ยนะครับเป็นรถโบราณทำให้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีกว่าจะหาเจอเนี่ยก็นานมาก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไม่รู้ว่าคำศัพท์ที่หาเนี่ยนะครับต้องใช้ว่าอะไรคือถึงแม้ว่าพี่ Kenneth นะครับเอาจริง พี่ Kenneth เนี่ยพูดภาษาอังกฤษคล่องมากเก่งมากนะครับเป็นไอดอลหลายด้านมากๆเลยนะครับคือผมเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ Kenneth ตอนที่ ไปรับเชิญนะไปเป็นนักแสดงในรายการ English Breakfast ของพี่เต้สุผจญนะครับรายการสอนภาษาอังกฤษนะครับคือพี่ Kenneth เนี่ยเก่งภาษาอังกฤษขนาดนี้แหละพี่ Kenneth ก็บอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับรถโบราณเนี่ยเรียกว่าอะไรแต่ก็พยายามหาไปหามาหามาหายไปจนรู้ว่าเขาเรียกสิ่งนี้ว่า column shifter นี่พี่ Kenneth ยังบอกเราอีกครับว่าอย่างที่เขาว่ากันว่าโง่มาก่อนฉลาดเพราะไม่มีใครรอบรู้อะไรไปหมดทุกเรื่องเนี่ยอันนี้ก็จริงอีกนะครับคือ ก่อนที่เราจะได้ความรู้อะไรใหม่ๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้อะไรอ่ะเราต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่มีความรู้เรื่องนั้นๆใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเรามั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่าเรามีความรู้มากเหลือเกินแล้วอ่ะเรามีความรู้มากพอแล้ว มันก็จะไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มแต่ถ้าเรายอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้เราก็เลยไปเรียนไงเนี่ยเช่นเดียวกันพี่ Kenneth ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับก็ต้องหาความรู้เพิ่มอย่างที่พี่ Kenneth บอกว่าครับว่าโง่มาก่อนฉลาดซึ่งมันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วนะครับคงไม่มีใครที่จะฉลาดทุกเรื่องมาตั้งแต่กำเนิดนะครับแน่นอนเราต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่รู้เช่นเดียวกันกับหลายๆปัญหาในประเทศชาติบ้านเมืองเราต้องยอมรับก่อนว่ามันคือปัญหาถ้าเราไม่ยอมรับว่ามันเป็นปัญหาเราก็จะไม่ได้ขวนขวายหาทางแก้ปัญหาเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเห็นอะไรเป็นปัญหาแล้วก็ซุกไว้ใต้พรมอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้ถ้าทำแบบนี้เนี่ยปัญหามันก็ไม่ได้แก้สักทีเราต้องยอมรับก่อนว่ามีปัญหา พี่ Kenneth บอกว่าช่วงที่เรียนขับรถตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากเพราะต้องซ้อมละครที่จุฬาด้วยไปเรียนพิเศษการขับรถที่โรงเรียนสอนขับรถแล้วก็ต้องพยายามหาเวลานัดเพิ่มเติมกับคุณดูแลกับเดี๋ยวนะ พยายามหาเวลานัดเพิ่มเติมกับคนดูแลรถที่โกดังเพื่อขอเข้าไปฝึกขับรถคันจริงที่ต้องขับในฉากดูดิทำขนาดนั้นน่ะคือแบบโอ้ยยอมมากพี่ Kenneth บอกว่าฝึกขับวนๆฝึกถอยหลังฝึกเร่งความเร็วฝึกหยุดรถกระทันหันเพราะว่าตามในบทอ่ะพี่ Kenneth อ่านบทก่อนตามในบทมีฉากหนึ่งที่ระบุไว้แบบนี้ด้วยว่าต้องมีการหยุดรถกระทันหันเนี่ยอันนี้แปลว่าการที่เราจะเป็นนักแสดงมืออาชีพเราต้องวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้ชื่นชมอีกแล้วความทุ่มเทของเรานั้นสัมฤทธิ์ผลพี่ Kenneth บอกแบบนี้นะฮะความทุ่มเทของเราสัมฤทธิ์ผลเพราะวันแรกที่ต้องไปเข้าฉากเนี่ยมั่นใจมากแล้วก็สามารถทำได้อย่างที่ผู้กำกับต้องการทุกอย่างไม่มีพร่องผู้กำกับกล่าวชม ผลงานของเรามันแสดงให้ประจักษ์แก่เขาอย่างแท้จริงแล้วว่าฝ่ายแคสติ้งและผู้กำกับเลือกมาไม่ผิดคนภาษาได้แสดงได้ขับรถได้จบในหนึ่งเดียว I own this role บทนี้คือบทของฉัน พี่ Kenneth บอกว่าภูมิใจในผลงานชิ้นนี้ของตัวเองและรู้สึกขอบคุณผู้ให้โอกาสนี้มากๆนะครับ เรื่องThe Serpent เนี่ยนะครับออกอากาศทาง BBC One ที่อังกฤษนะครับแล้วก็จะเข้าฉายทาง Netflix ในภายหลังด้วยนะครับแล้วก็พี่ Kenneth ก็บอกว่าขอฝากติดตามผลงานของนักแสดงคนนี้ที่ชื่อ Kenneth Won ด้วยนะครับเนี่ย คือรู้สึกว่าอ่าน status ของพี่ Kenneth ทุกครั้งมีพลังทุกครั้งเลยนะครับพลังในการที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอ่ะคือ การที่คนเรามี passion การที่คนเราตั้งใจมากๆว่าอยากจะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานเล็กงานใหญ่บทเล็กบทน้อยแค่ไหนไงก็แล้วตามก็แล้วแต่นะครับแต่เขาบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้องค์ประกอบในภาพใหญ่ในมหภาคนะครับให้ซีรีส์หรือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาดีมันมีประสิทธิภาพไม่ว่าใครจะรับบทใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มความสามารถพี่ Kenneth ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการขับรถเกียร์กระปุกแบบโบราณไม่เป็นแต่ก็ไปฝึกทั้งไปเรียนกับโรงเรียนสอนขับรถหาข้อมูลเพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตรวมถึงนัดไปขอขับรถจริงๆด้วยที่ต้องใช้เข้าฉากเนี่ยดูสิครับแล้วผลที่ออกมาก็คือทุกฝ่ายพึงพอใจกับผลงานนี้ซึ่งผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่ น่าเอาเยี่ยงอย่างมากๆนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ละกันนะครับเวลามีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครคาดหวังว่าจะได้ฟังได้คุยกันนานๆนะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ